ลองนึกภาพดูสิครับ คุณกำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่พร้อมจะพลิกโฉมการทำงานครีเอทีฟของคุณให้กลายเป็นอะไรที่ทรงพลังและไร้ขีดจำกัด แต่จะบอกอะไรให้ฟังนะนี่คือ ASUS ProArt P16 H7606WX ที่มาพร้อมชิปเซ็ตระดับท็อป AMD Ryzen AI 9 HX 370 และกราฟิก RTX 5090 และท็อปที่อาจทำให้คุณสงสัยว่ามันเกินความจำเป็นหรือเปล่า มาดูกันว่าทำไมเครื่องนี้จึงถูกออกแบบมาเพื่อครีเอเตอร์อย่างคุณ โดยเฉพาะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ ASUS ProArt P16 H7606WX กันก่อนเลยครับโน้ตบุ๊กสุดหรูจาก ASUS ที่สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของนักสร้างสรรค์ทุกคน ด้วยประสิทธิภาพระดับสูงจากทั้ง CPU และกราฟิกการ์ดรวมถึงฟีเจอร์ที่ครบครัน และทำงานได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็น AMD Ryzen AI 9 HX 370 ที่มาพร้อมกราฟิกออนบอร์ด Radeon 890M ซึ่งแรงพอที่จะจัดการงานหนัก ๆ ได้แล้ว แต่ยังมี NVIDIA GeForce RTX 5090 และท็อปแยกออกมารองรับอีกชั้นหนึ่ง ทำให้ทุกอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่คุณต้องการ สรุปสเปค ASUS ProArt P16 H7606WX SE910WA มิติตัวเครื่อง 35.49 x 24.69 x 1.49 1.83 เซนติเมตร น้ำหนัก 1.95 กิโลกรัม จอแสดงผลสัมผัส OLED ขนาด 16.0 นิ้วความละเอียด 4K 3840 x 2400 พิกเซล อัตราส่วน 16นาฬิกา10 นาทีพื้นที่หน้าจอ 88%อัตราการรีเฟรช 120 Hz ความเร็วตอบสนอง 0 2 ms สี 100% DCI-P3 Contrast 1 ล้าน 1 สีแสดงได้ 1.07 พันล้านสี VESA Certified Display HDR True Black 1000 ลดแสงสะท้อน 70%ความสว่างสูงสุด 1600 นิต HDR CPU AMD Ryzen AI 9 HX 370 ความเร็ว 2.0 GHz บูสต์สูงสุด 5.1 GHz 12 core 24 thread cache 36 MB กราฟิกการ์ด NVIDIA GeForce RTX 5090 Laptop 24 GB GDDR7 AMD Radeon 890M Onboard NPU AMD XDNA NPU สูงสุด 50 TOPS RAM 64 GB LPDDR5X ความจุ 2 TB M 2 NVMe PCIe 4.0 SSD ระบบปฏิบัติการ Windows 11 Home พอร์ตเชื่อมต่อ 1x USB 4.0 Gen 3 Type C 1x USB 3.2 Gen 2 Type C 2x USB 3.2 Gen 2 Type A 1x HDMI 2.1 4A 1x 3 5 mm Combo Audio Jack 1x DC In SD Express 7.0 Card Reader กล้องหน้า 1080p HD รองรับ Windows Hello การเชื่อมต่อไร้สาย Wi-Fi 7 802 11b Triple Band 22 Bluetooth 5.4 แบตเตอรี่ 90 W CS1P 4 Cell LIION ในกล่องประกอบด้วย โน้ตบุ๊ก ASUS ProArt P16 H7606 อะแดปเตอร์ 240 WAC.
คู่มือเริ่มต้นใช้งาน กระเป๋าผ้าใบ ProArt Backpack คุณภาพสูงและสวยงาม ดีไซน์หรูหราและแข็งแกร่งด้วยการเคลือบ Anodizing ASUS ProArt P16 H7606 โดดเด่น ตั้งแต่ภายนอกด้วยความหรูหราที่สัมผัสได้ทันทีตัวเครื่องสีดำ Nano Black มีความเนียนลื่น และนุ่มมือเป็นอย่างมากกระบวนการเคลือบผิวแบบ Anodizing ช่วยลดการสะท้อนแสงได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ไม่ติดฝุ่นง่ายแต่ก็อาจมีคราบนิ้วมือเล็กน้อยนะครับ โลโก้ ASUS ProArt ถูกออกแบบใหม่ ให้ดูโค้งมนและมินิมอลมากขึ้น บานพับหน้าจอและตัวเครื่องใช้ระบบ Stealth Hinge ที่ทนทานยิ่งขึ้น และเปิดได้ง่าย ด้วยมือเดียว แถมขอบหน้าจอมีดีไซน์ Pro Aesthetics ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความแม่นยำในการถ่ายภาพระดับโปรทำให้ดูมีมิติและคงทน ตัวเครื่องบางเพียง 1.49 เซนติเมตร และน้ำหนัก 1.95 กิโลกรัม ทำให้พกพาได้สะดวกแม้จะบรรจุสเปคสูงขนาดนี้ ระบบระบายความร้อนเป็นอีกจุดเด่นสำคัญครับ ใช้เทคโนโลยี Tri-Fan กับพัดลม 3 ตัวเพื่อกระจาย และระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมเมื่อใช้งานเบาๆพัดลมเงียบสนิทที่ 0 เดซิเบลมีแผ่น Vapor Chamber ช่วยถ่ายเทความร้อนอย่างรวดเร็ว และ CPU ใช้โลหะเหลวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบาย พอร์ตเชื่อมต่อเยอะครบครันและเร็วแรง ASUS ProArt P16 H7606 ให้พอร์ตมาอัดแน่นรอบเครื่องสำหรับใช้งานเต็มที่ฝั่งซ้าย 1x DC in 1x HDMI 2.1 4L 1x USB 4.0 Gen 3 Type C เร็วสุด 40 Gbps รองรับจอภายนอก Power Delivery 1x USB 3.2 Gen 2 Type A เร็วสุด 10 Gbps 1x 3 5 mm Combo Audio Jack ฝั่งขวา SD Express 7.0 Card Reader 1x USB 3.2 Gen 2 Type C เร็วสุด 10 Gbps 1x USB 3.2 Gen 2 Type A เร็วสุด 10 Gbps แข็งแกร่งตามมาตรฐานทหาร US MIL STD 810H ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังทนทานตามมาตรฐานทหาร US MIL STD 810H ทำงานได้ในสภาวะสุดขีด เช่นทนฝุ่นทรายความชื้นอุณหภูมิต่ำ ถึง-32 องศาเซลเซียส หรือสูงถึง 70 องศาเซลเซียส หน้าจอแรงสำหรับ Creator ASUS Luminar Pro OLED ชัดเจนถึง 4K อย่างที่กล่าวไว้รุ่นนี้สร้างขึ้นเพื่อ Creator ดังนั้นคุณภาพสีและความละเอียดต้องเป็นเลิศจอสัมผัส ASUS Luminar Pro OLED ขนาด 16 นิ้ว 4K อัตราส่วน 16:10 น.พื้นที่ใช้งาน 88% สีครอบคลุม 100% DCI-P3 Contrast 1 ล้าน 1 สี 1.07 พันล้านสี VESA Certified HDR True Black 1000 และความแม่นยำสี Delta E 1 ความเร็วตอบสนอง 0 2 ms อัตราการรีเฟรช 120 Hz พร้อม VR สำหรับการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหล ความสว่างสูงสุด 1600 นิต HDR ชัดแม้ในที่สว่างและเคลือบป้องกันแสงสะท้อน 70% คีย์บอร์ด Chiclet Backlight พร้อม Virtual ASUS Dialpad ขยายความสะดวก คีย์บอร์ดแบบ Chiclet Backlight หางพิมพ์ 1 7 mm พิมพ์ได้สบายไม่กดซ้อน ทัชแพดใหญ่ใช้งานเต็มที่ไม่หลุดกรอบ และมี Virtual ASUS Dialpad ฝั่งซ้ายบนสำหรับฟังก์ชันด่วน เช่นปรับเสียงความสว่างหรือหมุนภาพใน Store EQ เพิ่มเสียงวิดีโอ เป็นต้นรองรับโปรแกรม Adobe และ CapCut ปรับแต่งฟังก์ชันได้ผ่าน ProArt Creator Hub มาพร้อม Windows 11 Home และแถม Microsoft Office Home 2024 Microsoft 365 Basic ติดตั้ง Windows 11 Home ใช้งานได้ทันที พร้อม Microsoft Office Home 2024 และ Microsoft 365 Basic ฟรี 12 เดือน Outlook ไม่มีโฆษณาพื้นที่คลาวด์ 100 GB ป้องกันแรนซัมแวร์สำหรับไฟล์ CPU และกราฟิกการ์ดระดับท็อปสำหรับโน้ตบุ๊กทำงานเต็มกำลัง CPU AMD Ryzen AI 9 HX 370 12 Core 24 Thread ทำงาน Multitasking ไหลลื่นความเร็วฐาน 2.0 GHz Boost 5.1 GHz Cache 36 MB NPU AMD XDNA 50 TOPS เร่งการทำงาน AI เช่นนำเข้าวิดีโอ 4K ใน Adobe Premiere Pro จัดเฟรมอัตโนมัติตรวจจับฉาก กราฟิก Radeon 890M แรงอยู่แล้ว แต่ RTX 5090 Laptop 24 GB GDDR 7 เพิ่มความสามารถแก้ไขภาพวิดีโอ Real Time VFX ออกแบบ 3D โดยไม่ติดขัด Tensor Core เร่งคำนวณชั้นสูง ผลทดสอบประสิทธิภาพ Cinebench R23 Single Core 2033 Multi Core 23,899 Cinebench R24 Single Core 118 Multi Core 1251 CPU Z Single Thread 792.2 Multi Thread 91848 Geekbench 6.40 Single Core 2932 Multi Core 15,370 FF15 FHD 16,645 FF15 2K 14,491 FF15 4K 8,272 Fire Strike Ultra 12,466 PC Mark 10 8,187 PC Mark 10 Express 6,435 PC Mark 10 Extended 11,356 Solar Bay Extreme 16,315 Times Pay Extreme 9,043 ปลดปล่อยพลัง Copilot PC ด้วย CPU และกราฟิกที่แรงรวม AI จาก NPU 50 TOPS และ RTX 5090 1824 TOPS เครื่องมือ ASUS เช่น ProArt Creator Hub StoreEQ Muse 3 ASUS Dialog Control Panel เร่งประมวลผลโปรแกรมได้เร็วขึ้น StoreEQ X GoPro Integration StoreEQ ในรุ่นนี้รวม GoPro Premium ฟรี 6 เดือนจัดการ footage GoPro อย่างรวดเร็วถ่ายโอนดูตัวอย่างจัดระเบียบผ่าน StoreEQ เข้าถึง GoPro Cloud ได้ง่าย AI และบำจัดหมวดหมู่ตามกิจกรรมเช่นปั่น จักรยานเซิร์ฟสกีค้นหาตามเวลาสถานที่ GPS เหมาะสำหรับผู้ใช้ GoPro ที่ต้องการแชร์วิดีโอได้อย่างฉับไว Copilot ค้นหาสรุปข้อมูลวางแผนทำงานสรุปเว็บสร้างภาพตามไอเดียด้วย AI Live Captions คำบรรยายวิดีโอเรียลไทม์ด้วย AI ถอดเสียงแม่นยำ ลำโพง 6 ตัวเสียง อิ่มอรรถรสด้วย Dolby Atmos ไม่เพียงงานแต่ยังบันเทิงเต็มรูปแบบลำโพง 6 ตัวสเตอริโอ Dolby Atmos เสียงกระหึ่ม มิติรอบทิศสำหรับเพลงภาพยนตร์วิดีโอ มาพร้อม Windows Hello ปรับปรุงด้วย AI เพื่อความปลอดภัยส่วนตัว สแกนใบหน้าปลดล็อกรวดเร็วปลอดภัยส่วนตัวสูง รองรับ Adaptive Dimming กล้อง AI ติดตามเคลื่อนไหวหรี่แสงอัตโนมัติเมื่อไม่อยู่หน้าจอ สรุปการใช้งาน ASUS